สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทานอาหารเช้าอีกแล้วที่บ้านเนาะวันนี้ สลัดไข่ นิดจะกินอะโวคาโด เม็ดกลางเอาออกยากมากเลย เอาสลามี่ กับอะโวคาโด
Mach einfach auf. Oder so essen.
โอ้ย แขนออกใหญ่แต่ไม่มีแรง เจ็บมือ เร็วๆลีลา
Döner ist noch im Kühlschrank.
หืม
Döner ist noch im Kühlschrank. Das war Nachmittag, Mittagessen.
ลืม Kannst du essen, ja.
So.
เมื่อวานเย็นเรากินโดโน่ากัน ยังเหลือในตู้เย็นก้อนหนึ่งนะคะ เพราะว่าซื้อมาเยอะไป น้องฟิโอน่าไม่หิว
Das noch zu.
Kann schon aufmachen.
Nein, reiß mal die anderen Sachen leer. Leer ist leer. Spatsch.
ไม่มีชีสก็ไม่อร่อย ไวตามิลนิดดื่มต่อจากน้องซาร่านะคะ ของเก่าน้อง
Gibt's Butter in Thailand?
Weiß nicht. Hab ich mal gekauft? Nee, ne? นี่ยังไม่เคยซื้อเนยที่เมืองไทยเลยนะคะ เคยซื้อแต่เนยเทียมมาการีเน่เอาไว้แบบทาขนมปังแล้วก็โรยน้ำตาลอะแต่ว่าเนยแท้ยังไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนด้วย เนยเทียมนิดรู้ตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะ ตอนที่เป็นเด็ก แต่เนยแท้ไม่รู้สิ ครั้งแรกที่มากินก็คือที่เยอรมันนี่แหละ เนย ที่บ้านเรายังไม่รู้จักเลย ยังแปลกใจด้วยซ้ำว่าทำไมที่เมืองไทยแบบสีเข้มมาก สีเหลืองแบบเข้มจริงๆ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ย มาการีเน่เขาจะเป็นแบบสีเหลืองอ่อน ยิ่งถ้าเป็นเนยเนี่ยก็คือจะเป็นแบบครีมขาวๆเนาะ ต่างกันนะสำหรับนิด สามีก็ถามอะไรที่เป็นนิดตอบไม่ค่อยจะได้ <laughs> ถามแปลก กินแยม แยมอะไรเอ่ย แยมอะไรดี กินอันนี้ดีกว่า อันนี้จะออกเปรี้ยวหวานนี่ชอบนะคะ คมสุรัน เอาไม่ถึงแน่ๆเลยเปรี้ยวสิเอาช้อนมาแต่วางไว้ไกลเกิน จะคนนิดนึงวันนี้ก็เลยต้องใช้ช้อนที่สะอาด ปกตินี่ใช้มีดนี่แหละ เพราะเรากินกันในครอบครัวเนาะ ไม่ชอบมาลาด
Mhm.
ไม่เอา
Bin schon satt.
อิ่มแล้ว สามีนิดอิ่มแล้ว กินอะไรทำไมเร็วจังเลยเนี่ย Warum so schnell?
Ich hab noch Döner drin im Bauch.
บอกเมื่อวานเย็นเดินหน้ายังอยู่ในท้องอยู่เลย
Hm.
Darf schon gehen.
Nein.
Ne, wenn du arbeiten musst.
Geht schon noch.
Heute kein
Bleib bei dir.
Termin.
Doch.
สามีบอกว่าจะนั่งเป็นเพื่อนก่อน ยังไม่ลงไปห้องข้างล่างนะคะ เพราะว่าทำงานที่บ้าน ฟังเหมือนดูดีเนาะสามีทำงานที่บ้าน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว แทบไม่ได้เห็นหน้ากันเลยนะเหมือนกับเวลาสามีไปทำงานเลยแถมแบบแย่กว่าเดิมนะคิดว่าเขาไม่มีเวลาเลยนะคะทำงานที่บ้านก็เปลืองด้วยนะ เปลืองทั้งไฟเปลืองทั้งค่าอาหารไปทำงานเนี่ย ดีกว่าอีกอะ แต่อย่างน้อยก็ดีเนาะไม่เหงาอะ มีอะไรก็แบบลงไปคุยกันได้นะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียแหละ เอาละ
Hm.
เอากระดาษให้หน่อย กระดาษ กระดาษ เอากระดาษให้หน่อย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร อิ่มนิดกินครึ่งก้อนนะคะเพราะว่า อะโวคาโดอีกเดี๋ยวก็จะกินนมอีกนะแต่ว่าตอนนี้อิ่มเอาไว้ก่อนนั่งจิบกาแฟ ชีสหน่อยอันนั้นนิดอันนี้หน่อยนิดก็อิ่ม เดี๋ยวตอนเที่ยงนิดมีต้ม ขาหมูพะโล้หรือว่าพะโล้ขาหมู ใส่ไข่7 ฟอง กินมา3 วันแล้วนะ กินคนเดียววันละมื้อวันละมื้อช่วงเที่ยงส่วนสามีก็ กินไม่ตรงกันนะคะสามีไม่รู้กินอะไรอ่ะสปาเกตตี้ลืมไปเลยเนาะทำสปาเกตตี้แล้วสปาเกตตี้ก็กินได้3 วันเหมือนกันนะเพราะเขาก็กินวันละมื้อ น้องซาร่าก็กินนิดเดียว ส่วนใหญ่น้องซาร่ากินข้าวกับไข่พะโล้กับนิดนะคะ ส่วนน้องฟิโอน่าก็ไปบ้านเพื่อนก็ไปกินบ้านเพื่อนซื้อเดอร์น่ามาเมื่อวานก็ไม่กิน ก็ดีนะประหยัดวันนี้ตอนเที่ยงก็ให้สามีนิดกินเดอร์น่าส่วนนิดก็กิน พะโล้ขาหมู นิดกินคู่กับกิมจิโอ้โหอร่อยเลยอะแบบเปรี้ยวๆตัดกันนะ สามีนิดรอจะลงมาทำงานข้างล่างนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวนิดขอเก็บโต๊ะเลยละกันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ